ชคะไม่จ่ายงวดบ้านมาสองงวดจะเข้างวดสามแล้ว ขั้นต่อไปธนาคารจะทำอะไรกับเราบ้างคะก่อนฟ้อง เอ่อถ้าเราไม่ชำระค่างวดบ้านงวดที่สามเนี่ย นะสามงวดติดต่อกันเราก็จะกลายเป็นกลุ่มที่อยู่ในเรียกเอ่อกลุ่มที่เรียกว่าเป็นหนี้เสีย นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะฮะว่าหนี้เสียหรือตัว เอ็น พี แอล เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าไปคุยไม่ได้ แล้วต้องรอเขาฟ้องอย่างเดียว ไม่ได้จำเป็นนะครับไม่ได้จำเป็น นะฮะเอ่อเจ้าหนี้เป็นคู่สัญญากับเรา เขาไม่ได้เป็น ผู้ปกครอง นะฮะไม่ได้เป็นอะไรวะ ผู้ลงโทษอะไรเราเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสองงวดเราจ่ายไม่ไหวผมไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไร แต่แนะนำว่า นะอ่ะเดือนที่สองไม่จ่ายตอนนี้ก็เข้าไปคุยได้หรือถ้าเกิดพลาดพลั้งเดือนที่สามเกิดจ่ายไม่ได้อีกผมก็แนะนำว่าลองเข้าไปปรึกษาก่อนได้ นะฮะเข้าไปคุยกับเขาตรงๆเลยว่าต้องขออภัยตอนนี้ประสบปัญหาอ่ะเรามีปัญหาอะไรครับเล่าตามจริง นะฮะ เราก็สามารถเล่าตามจริงได้ตกงาน เราไม่ตกว่ะแต่แฟนเราตกทำให้รายได้ครอบครัวมันไม่พอ นะเพิ่งเปลี่ยนงานรายได้ลดลง ตอนนี้ว่างงานเลย นะฮะหรือรายได้ลดลงไปมาเดิมมี overtime เดิมมีเอ่อ เอ่อคอมมิชชั่นปัจจุบันไม่มี หรือไม่ได้ตกงานนะ แต่หนี้หลายรายการแล้วก็ผ่อนไม่ไหวเหตุผลนี้ยังได้เลย และเราก็เข้าไปคุยกับเขาว่ามันพอจะทำอะไรได้บ้าง แน่นอนว่าเราไปหยุดจ่ายเข้ามาสองงวดเข้างวดที่สามเนี่ย เขาไม่ให้เราพักชำระแล้ว เพราะเราพักชำระโดยธรรมชาติมาแล้ว แต่เราสามารถไปเจรจาแล้วก็ขอปรับการผ่อนในช่วงนี้เป็นแบบพิเศษได้ เชียร์ให้ทำนะครับยกตัวอย่างเช่นจะขอจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยได้ไหม หรือลดการผ่อนลงมาก่อนได้ไหมจะขอจ่ายสักเดือนละพันสองพัน นะแม้มันจะลงดอกทั้งหมดแต่ก็คือขอปรับให้เป็นปกติแล้วเรามีเวลาตั้งหลักอีกสักหกเดือน อันนี้มันจะต้องประกอบกับการประเมินสถานการณ์ของเราด้วยนะครับ ว่า คือเราค้างชำระหนี้ไม่จ่ายหนี้ก็อย่าไปหมดอาลัยตายอยากแล้วก็เทกระจาด ไม่คุยแม่มสักรายนึงทิ้งแม่มหมดเลยไม่ใช่ เราก็ต้องเข้าไปทยอยคุยดู เจ้าหนี้บางรายผมบอกได้เลยครับอาจจะไม่ช่วย แต่บางรายก็อาจจะช่วย เพราะฉะนั้นเราอาจจะดูสถานการณ์ว่าเออสถานการณ์แบบนี้เนี่ยอาจจะยาวไปจนถึงสิ้นปีหรืออย่างน้อยต้องมีหกเดือน เราก็ลองเข้าไปคุยแล้วก็ พูดคุยหาโอหาช่องทางที่จะแก้ไขปัญหา อย่าไปฟังที่เขียนไว้ในทางเว็บบอร์ดต่างๆที่บอกว่าให้หนีไปเลยและเดี๋ยวเขาก็ฟ้องฟ้องก็จะเจรจาได้ ไม่ได้เจรจาได้ทุกเคสนะครับ ไม่ได้เจรจาได้ทุกเคสและในบางครั้งหนีไปเลย ไม่คุยกับเขาเลยเดี๋ยวพอฟ้องก็เข้าไปเจรจา ปรากฏว่าไอ้พีเรียดระหว่างที่หนีไปเลยรอเขาฟ้อง เราก็ไม่ได้ทำอะไรให้ชีวิตดีขึ้นนึกภาพออกไหม ได้รายได้มาคงไม่พอจ่ายหนี้ทุกตัวดังนั้นไม่จ่ายแม่มเลย เมื่อไม่จ่ายแม่มเลยอะครับแล้วยังพอกินพอใช้ไหมฮะ ถ้าพอกินพอใช้เหลือเก็บไว้นิดนึงเพราะว่าไอ้หนี้ที่ไม่จ่ายแม่มเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้คุยกับแม่มทีละคน นึกออกไหม วันที่จะได้คุยกับแม่มทีละคนชีวิตในวันนั้นก็ไม่ได้ดีขึ้นและจะคุยและจะเจรจาอะไร สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าทางเลือกตามลำดับ คุยได้ก่อนคุย ถ้าคุยแล้วเขาไม่ช่วยอ่ะเราก็อาจจะจ่ายไม่ไหวอาจจะหยุดจ่ายจริงๆแต่ระหว่างหยุดจ่ายอย่านิ่งดูดายต้องหาทางแก้ปัญหาก็ในเมื่อวันนี้ไม่ต้องจ่ายใคร เลี้ยงดูแค่เอารายได้เลี้ยงดูแค่คนในครอบครัวแล้วก็ชีวิตในครอบครัว ถ้าหยุดจ่ายแม่มทั้งหมดแล้วมันก็ต้องมีเงินเหลือเก็บแล้วทยอยเอาไว้เอาแล้วเว้ยเดี๋ยวกูจะได้เตรียมคุยกับทีละคน ไม่งั้นไปถึงศาลจริงๆก็จะไปเจรจาอะไรกับเขาไม่ได้งั้นอย่าไปเชื่อไอ้ประเภทที่แนะนำว่าทิ้งเลยสลัดเลยปล่อยเซอร์เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะมาเดือดร้อนในภายหลัง นะครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ